สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักล้อยางนะครับผมขนาด หนึ่ง คิวนะครับมาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถตักของยี่ห้อ HITACHI เองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น HITACHI รุ่น ZW แปดสิบ นั่นเองนะครับนี่เป็นขนาด หนึ่ง คิวนะฮะขวัญใจร้านวัสดุก่อสร้างนะครับตัวนี้นะครับตักตวงเนี่ยตักง่ายๆเลยนะฮะตักทีละคิวทีละคิวนะครับไม่มีขาดทุนแน่นอนนะครับลูกค้าครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยสเปคที่เขาให้มาเนี่ยมาค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่าเขามาพร้อมกับสเปคแขนยาวพิเศษเดิมๆแบบนี้จากโรงงานนะครับอ่าเพื่อมีตักขึ้นยุ้งสูงตักขึ้นพันสูงหรือว่าตักขึ้นรถที่มันมีข้อสูงเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับนี่เป็นแขนยาวพิเศษเดิมๆจากโรงงานนะครับไปด้วยความที่เป็นแขนยาวเดิมจากโรงงานเนี่ยลูกค้าแขนของเขาเนี่ยจะหนามากๆนะครับนี่นะฮะแขนหนามากนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนแล้วก็ตัวนี้เป็นสเปคล้อยางนะฮะเป็นยางตันแบบนี้นะครับนี่สเปคยางตันนะครับหัวเก๋งมีมาให้พร้อมนะครับเผื่อถ้าเกิดท่านใดต้องการแบบติดแอร์กันฟงกันฝุ่นอะไรเรียบร้อยเนี่ยตัวนี้เนี่ยเอาไปลุยได้เลยนะครับนี่นะฮะสวยๆนะครับ ZW แปดสิบ นะครับลูกค้าอ่ะเดี๋ยวมาเปิดดูเครื่องยนต์ด้านหลังกันหน่อยนะครับนะนะอาจจะต้องใช้สองมือนะครับ อ๋อนี่นะครับ เชฟ นี่เปิดขึ้นมานะครับก็จะเจอเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบแบบนี้เลยนะครับเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพเครื่องใกล้ๆนะครับ ครับ สวยๆแห้งๆนะเป็นเครื่องยนต์ของคูโบต้านะครับลูกค้าตัวนี้นะครับแล้วก็สภาพเครื่องเนี่ยก็แห้งสวยดีปกติหมดเลยนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะครับพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับบอกเลย ZW แปดสิบ นะครับนี่ยางตันหมดเลยทั้งสี่เส้นนะครับเอาไปคุ้มแน่นอนลุยงานได้ยาวๆนะครับอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปภายในหัวเก๋งกันบ้างลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test นะฮะพวกชุดเกียร์กับปั๊มของเขากันนะครับผมนี่เปิดเข้าไปข้างในปุ๊บนะครับ นะครับ feeling ด้านในนะฮะก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่นะฮะ control เป็น control เดียวนะครับลูกค้าขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวลองกดตัวให้ดูนะครับอืม นะครับอ่าลอยได้สบายๆนะครับบอกเลยว่าแรงปั๊มเนี่ยแรงดีเหลือๆนะครับลูกค้ายกแขนให้ดูนะครับ นี่นุ่มนะครับนี่ ปั๊มแรงพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้นะอ่าโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างในส่วนของเกียร์เนี่ยตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะตัวนี้นะครับเกียร์ที่เขาใช้งานเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบใหม่แบบนี้แล้วนะครับผลักหน้าเดินหน้านะฮะดึงถอยหลังก็ถอยหลังแค่นี้เลยง่ายมากๆเดี๋ยวปลดเบรกมือปุ๊บนะฮะแล้วก็มาลองขับ test กันนะครับนี่ นะคือใส่เกียร์แล้วก็เหยียบไปได้เลยนะครับแล้วก็พวกเกียร์รุ่นใหม่อย่างนี้เนี่ยจังหวะที่เราผ่อนคันเร่งของเขาเนี่ยลูกค้ามันจะเป็นการช่วยเบรกไปในตัวด้วยนะครับนี่สังเกตว่าผมไม่ได้เหยียบเบรกนะแต่จังหวะที่ผมผ่อนคันเร่งปุ๊บเนี่ยเขาจะเบรกเองไปในตัวนะครับนี่นะฮะดีมากเพราะว่าถ้าขับใช้งานกันทั้งวันเนี่ยเราจะขับได้สบายมากๆเลยนะครับนี่แต่ก็ของขึ้นชื่ออย่างหนึ่งของรถรุ่นใหม่นะฮะก็คือเรื่อง speed ต้นความแรงของเกียร์ของเขาเนี่ยความไวในการทำงานเนี่ยขึ้นชื่อมากๆนะฮะเหยียบปุ๊บเนี่ยพุ่งปั๊บนะครับลูกค้าขับง่ายขับสบายขับทั้งวันก็ไม่เหนื่อยนะครับนี่นิ่มพวงมาลัยพวงมาลัยนิ่มหมดนะครับเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว HITACHI ZW แปดสิบ คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก HITACHI นะครับ ZW แปดสิบ คันนี้นะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันในอีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับอันนี้ก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะลูกค้าจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะตัวนี้นะครับก็แรงปั๊มเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ค่าตัวไม่แพงด้วยตัวนี้นะฮะหกแสนกว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ที่นี้กับตัว HITACHI ZW แปดสิบ คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ